สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาเช็คยอดนะคะ ที่ร้านจุดแรกของเราร้านรุ่งทิพย์ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คยอดนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เอสเปรสโซ่58 แก้ว คาปู 31 โกโก้ 75 เดี๋ยวเรามา เปิดกล่องเงินกันค่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามานับเงินกันนะคะ โอ้ย ได้นั่งนับเงินนี่ก็ happy แล้วเนี่ย วันนี้จะได้กี่แก้วก็รวมเมื่อกี้เนาะ58 31 บวก 75 ก็ทั้งหมด 164 แก้วนะคะ ก็ขายได้ก็รวมก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ถือว่า happy แล้วค่ะ วันละ 20-30 แก้วก็ happy ที่สุดแล้วค่ะ สร้างรายได้ให้เราได้ทุกวัน วันละเล็กวันละน้อยเก็บเล็กผสมน้อย